สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนและทีมงานกระฉ่อนอีกทั้ง3ท่านนะครับวันนี้กะฉ่อน .com นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องดีๆเรื่องมงคลที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปที่ทางทีมงานกะฉ่อน .com และชุมชนชาววัดอรุณลานมะขามบ้านหม้อโดยในห้างวิทย์วรุณและ เฮียโตวัดอรุณนะครับได้สร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณและหล่อองค์พระรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณจำนวน9องค์และนี่ก็คือที่มาของเรื่องนี้นะครับซึ่งเราจะมีพิธีสมโภชและเบิกเนตรองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับจะเกิดขึ้นที่ไหนเหตุการณ์เป็นยังไงรายละเอียดของงานเป็นยังไงเรียนถามคุณกันตลาดปูบายกระฉ่อนนะครับ
ครับ
ว่างานของเราจะเกิดขึ้นวันไหนครับ
งานจะมีในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ
ครับ
ที่โบสถ์น้อย วัดอรุณนะครับ
ครับ
เวลาเริ่มประมาณ บ่ายโมง59 นาที
ครับ
โดยจะมีทั้งพิธีพราหมณ์ แล้วก็พิธีสงฆ์
ครับ
ซึ่งพิธีสงฆ์นี่จะมีท่านพระธรรมมงคลเจดีย์
ครับ
เจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ครับ
ครับผม
แล้ว งานในวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่หน่องหลังจากเสร็จพิธีสมโภชเบิกเนตรเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปครับพี่หน่องครับ
ก็คือเราจะนำองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะมาประดิษฐานหน้าศาลที่เราทำไว้
ครับ แห่จากวัดอรุณมาเลย
ครับ ใช่ฮะแล้วก็จะมีสิงโต กระตั้วกองยาว
ครับ
ก็จะทำก็เหมือนแบบเชิดทำความเคารพ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วประชาชนที่อยากจะมาร่วมงานในวันนั้นต้องมายังไงต้องยังไงบ้างครับ
ก็คือผมได้รับมอบหมายนะฮะจาก บริษัทกะฉ่อน .com ก็คือคุณวิทย์วัดอรุณ
ครับ
แล้วก็คุณวันชัยลาภวิไลพงศ์
เสียโต
ครับผมได้ให้ผม
ครับ
ทำ
ลงทะเบียน
การลงทะเบียน ครับผม
ทำไมต้องลงทะเบียนครับพี่น้อง
ก็คือท่านพวกท่านที่มาลงทะเบียนนะฮะ
ครับ
ทางบริษัทกะฉ่อน จะแจกเสื้อนะฮะคนละ1ตัวแต่ต้องไปร่วมในงานเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะครับ
โอ้ อ่าฮะ มาลงทะเบียนเฉยๆแล้วไม่มานี่ไม่ได้
ครับผมมีแค่300ตัวนะครับ
อุ้ย พอเหรอครับเนี่ย
ก็มีแค่นี้ครับก็ต้องรีบฮะรีบครับ
มาหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วมันประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ยมีกี่ชุมชนครับมีเยอะไหมหรือว่ายังไง
30กว่าชุมชนครับ
30 กว่าชุมชน
ครับผม
ไม่พอแน่
ไม่พอแน่ฮะคุณก็ต้องรีบกันหน่อยครับ
มาก่อนได้ก่อนว่างั้นเถอะ พี่กุ้งครับ
ครับผม
แล้วในงานนี้เรามีการแจกเสื้ออย่างเดียวเหรอครับ
ครับแจกเสื้อหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาววัดอรุณ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ เหรียญหนึ่งเหรียญเสื้อหนึ่งตัวสำหรับผู้ท่านที่ลงทะเบียนเท่านั้นที่มาร่วมงานกับเราครับผม
อ๋ ท่านที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ได้รับแจกเสื้อ
ครับ ครับ
ก็รับแจกเหรียญเนื้อตะกั่วด้วย
ครับผม
แล้วท่านใดที่พลาดในการลงทะเบียนที่จะมาร่วมงานในวันนั้นแต่ว่ามาร่วมงานด้วยเหรอครับ
อ๋อเราก็จะแจกเนื้อผงนะครับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับของชาววัดอรุณที่ทำในวิธีเดียวกันนะครับแต่เป็นเนื้อผงครับ ครับผม
โอ้โหนี่เราแจกมา2วาระวาระนี้เป็นวาระที่3เหรียญของเราก็แจกไปเยอะแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วในวาระนี้นี่พอแจกใช่ไหมครับ
ครับ น่าจะหมดในวาระนี้เลยครับ น่าจะหมดครับเพราะเราเหลือน้อยมากครับ
คือมันอย่างนี้ฮะ
ครับ
มันมีสื่อเนี่ย หลายฉบับมาที่ลงคือที่เขาเห็นด้วยกับเราเขาลงในเช่นคมชัดลึกบ้านเมือง
ครับ ครับ หนังสือพิมพ์
สยามกีฬารายวัน
สยามรัฐ
หนังสือ ครับหนังสือพระหลายฉบับอะครับนะแล้วก็ ชมรมคนรักพระเจ้าตาก
ครับ
คือเขาลงเขาเห็นยอดวัตถุประสงค์ที่เราทำเนี่ย เราไม่มีซ่อนเร้น เราทำด้วยความรักความเคารพพระเจ้าตากสิน
แจก ครับ ครับ
เขาก็ช่วยกันโปรโมท
พอรู้ว่าในห้างทั้งสองท่านสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรี
ครับ
ทางสื่อข่าวต่างๆหรือห้างร้านบริษัทต่างๆ
ครับเขาก็ไปลงแบบเห็นความดีของการกระทำของที่เราทำกันนะฮะ
ก็ ก็เลยในห้างก็เลยให้ไป100 องค์มั่ง200 องค์ 500 องค์มั่ง
ใช่ฮะก็คือหน่วยราชการทหารตำรวจอย่างเงี้ยฮะนะฮะก็ขอมา ในห้างก็แจกไป คือเอาไปอย่าเอาไปเก็บฮะคือศรัทธาท่านจริงๆ
เพราะว่าเหรียญของเราไม่มีจำหน่าย
ไม่มีครับ
เราสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรีเท่านั้น
ครับผม
ถึงหมดไวซึ่งในห้างก็บอกว่าวาระนี้น่าจะหมดแล้ว
ครับ
คงไม่ถึงวาระที่4 วาระที่4นี่วันที่ 28
ครับ ครับ
28 ธันวา
ธันวาคม
ครับ
นะซึ่งวันนั้นเหรียญคงไม่มีแจกแล้วใช่ไหมครับ
ในห้างบอก300เนี่ยครับเหนื่อยนะครับ
เหนื่อยใช่ไหมฮะ
เหนื่อยฮะ เพราะไม่พอแน่ครับ
ไม่พอแน่นะ
ครับผม
แต่ว่าวันที่28วาระที่4เนี่ยเราก็จะมีการแจกเหมือนกัน
มีครับแต่ถ้าในวาระที่4เนี่ย เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณเนี่ยหมด ท่านก็คือคุณวิทย์วารุณ คุณวันชัยลาภวิไลพงศ์เขาก็จะหาอย่างอื่นมาทดแทนให้แต่ก็ไม่ได้ด้อยไปจากเหรียญพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ซึ่งได้ครับว่าลูกอมก็มวลสารไม่ด้อยเหมือนกัน
ครับ
พยัญก็ยังมีอยู่โปสเตอร์ของเราก็ยังมีอยู่
ครับ
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสิ่งดีๆนะครับที่ทางทีมงานกระฉ่อน .com ได้รังสรรค์ให้ท่านผู้ชมนะครับและท่านผู้ชมก็ยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับที่ในห้างวิวัฒน์อรุณและเฮียโตวัดอรุณได้สร้างขึ้นมานะครับเพื่อมอบนะครับให้เป็นของขวัญและเป็นสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านที่มีความศรัทธาและเลื่อมใสในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผมจะได้มีสิ่งดีๆไว้ห้อยบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและติดตามรายละเอียดนะครับการแจกเหรียญนะครับตลอด4วาระตลอดปี58นี้นะครับที่ทาง www กะฉ่อน .com นะครับ Socialcam ก็กะฉ่อน .com และทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลงกะฉ่อน.com และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ www.clip.kachon.com สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะรวบรวมนะครับรายละเอียดต่างๆในการสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณไม่ว่าจะเป็นพิธีเททองหล่อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณไว้แบบฉบับสมบูรณ์และรวบรวมคลิปต่างๆทั่วโลกเอาไว้ในที่ www.clip.kachon.com นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ